พอประกาศพับประชาชนภาคประชาสังคม ไปที่รัฐสภาทันที
ครับส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าอันนี้แหละก็น่าจะมาจากการที่ทุกคนก็วิตกกังวล เกี่ยวกับการย้อนกลับไปสู่อดีต กับอันที่สองก็ผมคิดว่าโดยกำลังของฝ่ายค้าน ซึ่งความจริงก็เป็นเสียงข้างมากในสภาอยู่แล้ว ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้การ มีการระดมคนต่างๆเข้ามาเนี่ยทำได้ ค่อนข้างที่จะรวดเร็ว
โซเชียลมีเดียอาจจะมีส่วนด้วยไหมครับครับ
ถูกต้องครับ ครับ
จริงๆแล้วมีสสฝ่ายรัฐบาลด้วยนะครับที่เข้าไปในสภาแล้วก็โหวตหนึ่งร้อยเก้าสิบเสียง เพื่อที่จะให้ เรื่องของการประกาศกฎอัยการศึก เป็นโมฆะหรือว่าไม่เห็นชอบด้วย คุณอภิสิทธิ์มองว่า ถ้าเทียบกับของไทยสสเราจะวิ่งเข้าไปในสภาอย่างนั้นไหมครับ
คือของเราเนี่ยความที่มันเป็นคนละระบบ ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังไงเสียงข้างมากในสภา ก็ต้องเป็นเสียงของรัฐบาล นะครับเพราะเราเป็นระบบรัฐสภา